กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Zone4 ครับตอนนี้เมืองของเรากลายเป็นฮาโลวีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ใครที่แบบมาเห็นก็จะแปลกๆตาหน่อยนะครับตอนนี้เซิร์ฟได้กลายเป็นเมืองฮาโลวีนเรียบร้อยนะครับตาม patch อัปเดตล่าสุดนะครับก็มีของเข้ามาใหม่เพียบเลยนะครับรวมไปถึงตัวของไข่ฮาโลวีนด้วยนะก็ผมได้เปิดไปบางส่วนแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับเราจะมาเปิดอีก100ใบคือตอนนี้เนี่ยราคาของเนี่ยก็ยังขึ้นขึ้นลงๆนะครับไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่แต่เริ่มจะอยู่ตัวแล้วนะครับพอดีมันเพิ่งอัปเดตมานะของในไข่ราคามันก็เลยยังไม่แน่ใจกันเท่าไหร่นะครับอีกสักพักน่าจะอยู่ตัวนะคือตอนนี้มีเซต E พิเศษนะครับก็คือ E Halloween ก็ใส่ครบ4ชิ้นนี้ E ได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นชุดสูทนะครับ6ส่วนหน้านะแล้วก็3ส่วนหลังนี้ E ได้เลยนะครับที่มีราคาเลยก็แน่นอนครับ แถวบนนะครับ5ชิ้นนี้นะครับแล้วก็2ชิ้นนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ต้องเช็คราคากันหมาผีเนี่ย 8M นะครับรองเท้าเนี่ยอยู่ที่ 8.5 นะครับแล้วก็ส่วนของเทียนเนี่ยอยู่ที่ 45M นะครับกระจก 45M status แบบบ้าๆเลยนะเพื่อนๆดูดิตัดกระจกแบบโคตรถึกนะครับโคตรอันตรายโคตรถึกนะครับก็ status เนี่ยคล้ายๆกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่งเข้ามาเมื่อ patch ก่อนหน้านี้ครับสีม่วงๆแล้วกันนะคล้ายๆกันนะครับ แต่ได้คีได้อะไรเพิ่มมาหน่อยแล้วก็มือนะครับมือนี้น่าจะ ค่อนข้างมีราคาหน่อยนะครับเพราะว่า status มันดูดิเบิ่มๆเลยนะ มีครบเลยนะครับคล้ายๆกับมือหัวใจนะแต่ว่าอัปเกรดขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนหลังหม้อนะครับจะเป็นตัวนี้นะที่ผมเปิดได้2ชิ้นนะครับหลังหม้อตัวนี้ ใน Steam นะเดี๋ยวผมมาตัดลงอีกทีตกชิ้นละ 4.5K บวกแน่นอนนะครับ 4,500 บวกแน่นอนนะครับส่วนแหวนเนี่ยเห็นเขาขายกันอยู่ 7,000 นะครับประดับ มีแปะของพี่ผมเนี่ย 3,000 นะส่วนชุดนี้ไม่แน่ใจ ปะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับเราจะเปิดทีละ50เลยนะครับเพื่อนๆ เปิดทีละ50นะครับแล้วเรามาลุ้นชื่อตรงซ้ายมือกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างผมจะเปิดเสร็จแล้วผมจะไม่เลื่อนนะผมจะไปเลยไปที่เผลอ หน้ามาประดับมา แหวนนกฮูก ประดับอีกหนึ่ง แหวนนกฮูกอีก หมดเหรอ โอ้โห50ใบนี้งอมจัดโหจุกๆครับเดี๋ยวอีก50ครับเพื่อนๆ อ่ะทีละ25แล้วกันจะได้2รอบนะครับไปครับ ประดับ โอ้แหวนโอ้โหได้แต่ของแบบ มันไม่ไหวเอ้ยได้ชุด เฮ้ยได้ชุดครับ เกือบหลับครับอีก25ครับเพื่อนๆ ไปครับ อุ้ยได้รองเท้า อุ้ยไม่เลื่อนไม่เลื่อนได้รองเท้า2โอ้ประดับเยอะจัด โอ้โหหน้า หมดแล้วแน่นอนน่าจะหมดแล้วนะ เกือบหลับครับ โอ้ถ้าชุดไม่มานี่ผมจุกๆเลยนะอุ้ยหน้า devil ราคาดีนะครับเพื่อนๆหน้า devil ราคาดีนะ ผมขอดูหน่อยโอ้โหประดับราคางอมมาก โอ้หน้า devil 3M อยู่นะโอ้หน้า devil 3.5 นะครับโอ้ไข่เนี่ยตกไปละ27 บาทนะครับเพื่อนๆแหวนนกฮูกเนี่ยเราได้มากี่วงนะ อุ้ยแหวนราคา 8M เลยเหรอเดี๋ยวเราลองตั้งร้านดูนะครับชุด pumpkin suit ดูชุดหน่อยมีเป้า 55M นะครับเดี๋ยวเราลองตั้งราคานี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ลองดูว่าเราจะได้กี่บาทไอ้พวกผีนี่ไม่ต้องนับเลยนะน่าจะเอาไปแจกคนในไลฟ์นะครับ 3.5 นะ เดี๋ยวเราจะคิดตาม rate M ตอนนี้เลยนะอันนี้ 8.8 ใช่ไหมเอ๊ะปัดขึ้นไป 8.5 พอ แหวน 8.5 พอนะครับ อันนี้ขอไปแจกแล้วกันนะครับเพราะว่าในไลฟ์ผมก็แจกไปเยอะอยู่ประดับแล้วก็เท้า 8.5M โอเคน่าจะหมดแล้วนะมีเท่านี้นะครับส่วนผีเอาไปแจกโอเคครบทั้งหมดนะครับหน้า 17.5 นะครับแล้วก็แหวน 25.5 นะครับเสื้อบวก 55 นะครับเท้า 17 ถ้าขายหมดนะครับอุ้ยหน้า 10M นะเอ้ยหน้า 3M ได้ไหมได้เดี๋ยวผมตั้งร้านให้นะครับอันนี้ขายไวๆเลยนะทั้งหมดเนี่ยจะได้มา 115M นะครับถ้าคิดตาม rate M ตอนนี้ ZM ขายอยู่ 32 รับอยู่ 26 27 นะครับปัดขึ้นไปเป็น rate 30 แล้วกันนะครับ30คูณ115ถ้าผมขายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะได้อยู่ประมาณ 3,450 บาทนะครับซื้อไข่มา 2,700 นะครับก็กำไร 750 บาทนะครับ ผมบอกเลยนะว่าถ้าได้ส่วนหลังกับแหวนเนี่ยคุ้มนะครับแต่ว่ามันไม่ออกไงน่าเสียดายนะครับโอเคครับคุณผู้ชมก็ไปลองเปิดกันดูได้นะครับเรทก็เอาเรื่องอยู่นะจะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ไม่ดีแหละนะครับคือถ้ามันมาก็รวยนะครับร่ำรวยเงินทองเดี๋ยวขอใส่ส่วนชุดดูหน่อยว่ามันสวยไหม เป็นผู้หนุ่มใส่แว่นนะครับใส่หูฟังหน่อยได้ละชุดยืนเท้า <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมมากๆนะครับก็ใครที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ข้างล่างนี้เป็นเซิร์ฟแท้นะครับก็โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคุณผู้ชมมากๆนะครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย